ก็พร้อมเลยพี่น้อง
สวัสดีครับผมพี่น้อง
ไว้นะครับ
ปคลิปวันนี้พาพี่น้องมาชม
คณะกรรมการนะครับทุกท่าน ยืมประจำจุดนะครับดูแลพี่น้องเอา
ลงปลาการกุศลครับผม ลงปลาการกุศล
นะครับ อ่าอย่าไป ย่างจุ่มกันหลาย
บ้านนางาม
จะยายกันจักน้อยนะครับช่วงเวลาเพิ่นลงจับปลา
นางามครับผมตำบลทรายมูลครับผมอำเภอน้ำพองครับ
นะครับเอาให้ เข้าให้โอกาสพี่น้องเพิ่นลงจับปลาก่อนนะครับ
ปลาบ่อเนี่ยบ่อ ห้าปีครับผมปลาปลาบ่ได้จับห้าปี
อ่าบ่อยากให้ปืนฉวยโอกาสผู้เพิ่นเสียบัตรเข้าไปนะครับอันนี้พี่น้องเข้ากับดูแลซอยกันนะครับสำหรับคณะกรรมการ
มีปลาบึกด้วยครับผม บ่อนี้มีปลาบึกปลาใหญ่นะครับผม
แม่บ้านทุกท่านนะครับ ที่เดินรอบน้องนะครับเข้ายืนประจำจุดไว้ก่อน
ถ้าติดตาม ติดตามช่วงน้องกันครับผม
นะครับ ผู้ฉวยโอกาสเขาบ่อยากให้ฉวยโอกาสนะครับในช่วงเพิ่นเสียบัตรเข้าไปให้โอกาสเพิ่นก้อนนะครับ ครับเหลือเวลาอีกบ่โดนนะครับยี่สิบนาทีพี่น้องอดใจทาแป๊บหนึ่งนะครับ
ใกล้จะฮอดเวลาแล้วครับผมอากาศก็ร้อนร้อนครับผมมื้อนี้ ลงปลา อากาศดีครับผมอากาศร้อน ปลาห้าปีครับผมน้องนี่ มีปลาบึกเด้อครับผม ปลาบึกห้าสิบตัวสิยังจักตัวครับผมแต่เบิ่งตัวใหญ่แน่นอนครับ ห้าปี แพร่สามสิบกว่าแพร่ครับผมสามสิบหกแพร่ บ่อบ้านนางามครับผม ตำบลทรายมูล อำเภอน้ำพองครับ
ใจ จงสดใสกับรักไม่เพื่อเคยมีเสียงเตือนจากผู้ผิดหวังนะสามเชยเป็น เฉลยแอบมารอ รำพัน สุขจาบันมาเห็นเขาดังผู้ข้อต่อแขน โอ้น้องแฟนคงสุขแสน ดุดมา พันนี้เสียง
เพลงสุดท้ายท้ายสุด ใกล้จะฮอดเวลาแล้วครับผม ผู้อยู่ทางนอกฮ้อนนะครับ แดดเอาการอยู่ครับผมมื้อนี้
ขอเสียงน้อยไปหาส่งมาเป็นเดือนเดือนพบตุ่มมรสุมบัดบานเสียงหวานหวานมากายสีมาเป่าสุยังจุดตั้งน้ำไข่เงินต้องไปพร้อมความแท้มาและที่ส่งไม่มีด้วย ด้วยน้ำตา
ใกล้ฮอดเวลาแล้วครับผมเพลงสุดท้ายครับผม เพลงนี้จบแม่นเลยครับ อากาศร้อนมากๆเลยครับผมมีแดดเปรี้ยงๆ
ไป ลง
เอาละครับผมวันนี้เริ่มแล้วครับ
แข่ใหญ่ขึ้น
บ่อห้าปีครับผมบ่อนี้มีปลาบึกครับผมเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วคือบ่มีปลาโดดปลาเต้นนะครับ
เวลาเขาบอกกำหนดให้พี่น้องเศร้านะครับเอาตะเวนมามือนี้นะครับตะเวนตกเย็นเพื่อให้พี่น้องขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับให้พี่น้องใส่เวลาได้เต็มที่นะครับในการลงตกปลาในวันนี้
เบิดมือเลยครับผม แหแพครับผมแหแพสี่ร้อยบาทอยู่ฝั่งสองร้อยครับผม เริ่มแล้ว ตอนนี้ว่าเห็นปลาขึ้นอยู่ครับ ปลาหกปีก็ตัวน้อยเด้ มันจะลูกปลา สงสัยมีขันมีปลาใหญ่ปลาน้อยสิบ่นั่นครับผม ปลาใหญ่ไรกินเบิด ปลาใหญ่บ่นั่นขึ้นเด้อครับ ปลาใหญ่ครับผมปลาใหญ่ แค่เหลืองๆนี่ครับ เอาขึ้นได้บ่ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม เอาละครับผมโอ้ยปลาบึก ปลาบึกครับผมปลาบึก บึกครับผมบึกครับผมนี่ เอาขึ้นได้บ่ เห็นตาหางกับ
ปลาสลามแล้ว
ปลาบึกครับผมบึก บ่อนี้ห้าปีครับผม เห็นโตปลาแล้วครับ
ได้ปลาบึกใหญ่
ซ่อนแหบ่ ซ่อนแหสงสัยสิซ่อนแหแล้วครับ แหสีเหลืองนี่ครับผม ใส่ซ่อนแห ซ่อนจังไดล่ะ ซ่อนแหครับผม นี่นะครับนี่นะครับ
พูดอะบ่เอาปลาใหญ่สิ ปลาใหญ่สิเอาขึ้นมา
โอ้เห็นโตแล้วครับ เกือบยี่สิบกิโลแล้วครับผมปลาประมาณนี้ ห้าปีครับผมปลาบึก ปลาบึกห้าปี
เขาเรียกว่าไง ได้แต่ปลาน้อยๆใช่ไหม
ขึ้นในแล้วครับ
สอยสอยไปหลอกบ้างสอย อัตหิอัตโนนาโถ หญิงใดที่เป็นชู้กับผัวชาวบ้าน แสดงว่าผู้หญิงคนนั้น
ตัวหนึ่งบอดอยู่ตัวหนึ่งบอดอยู่
มีความสุขครับผม
โตประมาณยี่สิบกิโลครับผมปลาบึก ปลาบึก เห็นขึ้นนะครับผมตัวหนึ่ง
ฟังเป็นยังไงมีผู้ใดบอกแม่ เดี๋ยวเบิ่งฟังเป็นยังไง ปลาบึก ปลามันบ่จม คนมันหน่อย อันมันมันลูกมันคิดว่าต้องเป็นลูกมันล่ะ ขึ้นเป็นฝูง
ปลาบึกปลาบึก ขึ้นแล้วครับผมหนึ่งตัวตัวใหญ่เห็นแล้ว ขาด ขาดครับผม สองแพร่นี่คือพร้อมกันครับผม นี่ครับผมสองแพร่นี่ถือขาดทั้งสองแพร่เลยครับผมปลา ปลาบึกใหญ่ครับผมปลาบึกใหญ่ ปลาบึกใหญ่ปลาบึกใหญ่ ปลาเริ่มจะขึ้นนะครับผมบัดนี้ ปลาเริ่มแล่นนะครับผมปลาบึก
โอ้ โอ้หนูเป็นสีฟ้าเลย
อยู่ฟังก็ขาด
ผู้ใดจะได้
นี่เจ้านี่ก็ขาดครับผมอยู่ติดฝั่ง ขาดแหเบิดกำลังใจเลย เริ่มเงียบแล้วครับผมบัด เห็นปลาขึ้น สามตัวครับผมปลาบึก นอกนั้นมีแต่ขาดว่านัดมีคนใดอยู่ครับผม ขาดมีแต่ขาด ขาดแหครับผม ปลากำลังบ้อง
นั่น
ปลาหน่อยบ่หลายครับผม คันมีปลาบึกปลาบึกโตซ้ำนี่ประมาณยี่สิบกิโลนี่ครับผมกำลังกินปลา ยี่สิบกิโลนี่กำลังกินปลาเลยครับผม ปลาหน่อยเลยบ่มี ปลาบึกกินเบิดแล้วครับ เห็นปลาบึกขึ้นสามตัวครับผมยังหลายตัวอยู่เลยครับผม ผมว่าคนปล่อยห้าสิบตัว
ไปขึ้นยังไก่โคก จ่อยกินแต่ว่าเบียร์ บอ ไปใส่บ่ได้ ก็ว่าไปเอาเปมาตั้งศาล
ขึ้นอีกแล้วครับผมปลาบึก
เขาได้
นั่นครับผม
เขาได้หอยอ่ะ
พอตาแพร่ที่สามตรงไปนี่ครับผมเสื้อสีดำพุ่นครับผม นอนอยู่เทิงแพร่
ใครจะใครจะเอาคืนอีก ใครจะเป็นผู้ชนะ อุ้ย มันมาหน่อย อุ้ยมาหน่อย
โอ้ปลาใหญ่กำลังขึ้นหลายเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ
ตัวใหญ่เด้อครับผม
ใจเย็นๆเด้อผู้ตึกแหก็ได้อ่าเพิ่นเอาขึ้นหลายแล้วทาง มีสุทางเอารถกับปลาตัวใหญ่ บ่หลุดแต่สิบโล เออสามสิบดิปลาสามสิบโลมันนะตัวนี้ไหม
ตัวใหญ่อยู่ครับ
เออสำหรับผู้อยู่เทิงโคกเด้อผู้อยู่ในน้ำก็เอาปูเอาปลา อ่าผู้อยู่เทิงโคกเพิ่นก็มีเนื้อมาขายเด้อเขียงเนื้อเพิ่นก็มาขายสำหรับผู้อยู่เทิงโคกอ่าผู้อยู่ในน้ำก็เอาปลาตามอ่าธรรมชาติเด้อ อ่าเนื้อเพิ่นขามาใหม่ๆว่าซั่นเออผู้อยู่เทิงโคกก็พิจารณา ที่ท่านเนี่ย เอ้ตัวปลาไหม
หนามอย่างให้หน่อยฟู
เออ ตัวปลาว่ามันแก่หลุด <laughs> จูบาดพะโลกเออใจเย็นเด้อซุ่มอยู่ในหนองกาได้เออผู้ว่าท่านใดก็ต่อไปก็ที่ใดคือเก่าล่ะมันกำลังสิขึ้นปลาตัวใหญ่ๆปลาคอกะใหญ่ปลากระโห้ปลาอ่า อีสกต่างๆกับตัวใหญ่นะครับมีแต่ตัวใหญ่ช่วงนี้ขึ้นเออ มันว่าท่านใด ไว้พบบันไดได้ใจเย็นอ่าเดี๋ยวก็มาตำแหเฮาดอก
ปลาบึกถือ บ่อยู่ครับผม ขาดแห
ทางทิศใต้บ้าน
ขึ้นแล้วครับผม
นี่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 กำลัง
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
กำลังพุ่มอยู่เดี๋ยวพิจารณาซอยเราได้เด้อน่ะ
ขึ้นได้บ่ผู้เดียวขึ้นได้บ่
โอ้พวกน่ะเป็นไหน
โอ
เนี่ยอยู่รอบของอำนวยการเนี่ยเป็นไหนเป็นไหนบ้านเนี่ย
้ เฮินตกดังเป๊ะๆ
เป็นบ่ คือป่าบ่วัน อัดท่อ เอาถ่ายรูปคือออนรางวัลกับถ่ายรูปลงไป อันนี้แล้วก็พิเศษเป็นที่ดอก
ประมาณสามสิบกิโลครับผม
สุดยอดเลยครับ
ปลาบึก
ถ่ายรูปให้แล้ว
ตัวที่ห้าแล้วครับผมขึ้น ปลาเริ่มขึ้นแล้วครับ
เห็นแล้วเห็นปลาแล้วอ่าอันนี้อันนี้ตั้งหาก เอาแล้วเอาแล้ววางเนี่ยเนี่ยเป็นไหนนี่เลาะมองกองด้วยการนี่คุณนึงกำลังพุ่มอยู่นี่
ปลาบึกครับผม
เฮ้ย
สามสิบอยู่ครับผมปลาตัวนี้
ขนาดเลย ตัวปลาไหม แมันป่าคือมันแก่เบิ่งก็คักได้หรอ พวกเราคืนอีกแล้วหัวข้างหัวป้าเอ้ยพวกน่ะ โอ้ยดอนซ่อน เอาเอาเอา พวกน่ะพวกน่ะนั่นน่ะมองกัน ซ้ำแดงกับซ้ำเขียวน่ะซ้ำแหล่ๆกับซ้ำแดงๆนั่นน่ะพุ่มมือนั่นบ่ เออพัชรีเอ้ย
ผมครับผมขึ้นอีกแล้วครับ
มาให้รางวัลอึ่งเด้อนี่อึ่งกำลังคุ้มป่าอยู่นี่ เอาเอาให้มันได้คือเพิ่นเด้อผู้ลูกผู้บ่ทันได้ก็ได้
พุ่มสองคนเลยครับผมที่อยู่
เอาให้มันได้คือเพิ่น
ตัวใหญ่อยู่ครับผมนะ
มันมันไปทั่วละป่าอยู่นี่
นี่ครับผมสองคนนะครับผมอยู่แพ ตัวใหญ่คือกันครับ
เออสำหรับทางคณะกรรมการกับเบิ่งซอยกันทางใดเพิ่นเอาปลาตัวใหญ่ขึ้นเออก็มาบอกทางนี้แน่ทีเดียว
นี่ครับผมปลาใหญ่
อ่า ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องผู้ลงแหในเบิ่งนำ
จะส้มปลาตัวใหญ่ครับผม ปลาบึกครับผมปลาบึก ประมาณสามสิบโลครับผม ในหลายตัวอยู่ครับผมปลาขึ้นหลายตัวแล้ว สี่ห้าตัวแล้วครับผม
พง พง เราอยู่บ้านใด ผู้ใด บ่โอ้หามเอ้ยวันผู้ใด
ปลาใหญ่ตายแหที
โอ้ยตายอีหลี
ปลาบึกครับผมปลาบึก
ครับที่เห็นยืนหุ่มกันอยู่ทางทิศใต้คุณว่าแม่นขา
นั่นแห่เท่านั้นสิสิได้เอา
แม่น
งัวนี่
ขาด
ที่ก็เจ้าเซิงป่าใหญ่
ขาดหลายเจ้าอยู่ครับผม
เออว่าแม่นนั่นแข่พะนะ
ปลาบึกครับผมนี่คือตัวปลาบึก
มันซ่อนป่า
นี่เคียงเนื้อมาขายด้วยครับผมพี่น้อง ลงป่า เนื้อมาขายขายสดๆเลยโอ้ขาไม่ไหม้ด้วยครับผมนี่ เนื้อยังสิมียิกๆอยู่
มาใหม่ๆเลย
ใหม่ๆเลย
ลาบไปพวกก็ได้
ปลาใหญ่ขึ้นสี่ห้าตัวแล้วครับผมยังหลายอยู่เลยครับมันขาดแหคนอยู่ครับ ปลาขาดแหอยู่ คุณครับคุณก็บ้านเอาขึ้นมาอยู่ครับผม กำลังมัดหางอยู่ นั่นครับผม ตัวนั้นก็สามสิบประมาณสามสิบโลนะครับผม นอนอยู่เทิงแพนะครับ ตัวที่ห้าครับผม ยังหลายตัวอยู่ครับมันขาดแห ส่วนมากมันสิบ่อยู่แหครับผม ปลาบึกปลาบึกปลาบึก
เห็นเสียงทางทิศใต้เพิ่นกำลังโชว์ให้เบิ่งกัน สูงซ้ำกันกับผู้ถึกเงา
ผู้ใดได้ปลาใหญ่ก็ คุ้มนะครับ ตัวละสามสิบกิโลนะครับผมสามสิบกว่ากิโล ปลาบึกซ้ำนี่ประมาณตัวยี่สิบสามสิบโลนี่กำลังกินลูกปลาเลยครับผมกำลังกินปลา ว่าน่ะเปลี่ยนกินพืชนะครับผม จะกินพืชก็ พุ่นนะครับผม น้ำหนักได้ห้าสิบกิโลขึ้นไปพุ่นครับ เริ่มกินพืชแล้ววันนี้ไล่กินปลาบ่ทันแล้ว กินตะไคร่น้ำกินน้ำไปแล้วครับผมวันนี้ปลาบึก แต่ตัวน้อยๆไปหาห้าสิบโลนี่ กิน สามสิบโลสี่สิบโลนี่กินเลยครับผมกินปลา ปลาน้อยบ่มีครับผมปลาใหญ่คันมีปลาใหญ่ อยู่ฝั่งกับบ่มีคนใดปลาน้อยครับผม ในรุ่นแต่ปลาใหญ่ครับ ส่วนจะเอาขึ้นอีกแล้วทั้งหมดเฮ่เฮ่อยู่ครับ ขาดบ่ เจ้านั้นได้ได้ไปตัวหนึ่งเลยครับผมนะเสือแดงเสือสีชมพูครับผมพูนอยู่ฝั่งพุ่นครับ แนมเห็นบ่ครับผมพี่น้องพุ่นอยู่ฝั่งทางพุ่น ส้มปลาใหญ่ครับผมโอ้ได้หามเลย เนี่ยครับผมปลาบึก
หายโลดหำ
ปลาบึกปลาบึก ประมาณยี่สิบอยู่ครับผม ยี่สิบอยู่ปลาตัวนี้ จับหางโชว์เลย ปลาใหญ่ตายแหที โอ้ ปลาบึกครับผมปลาบึก
บ่มีแนวใส่
พันเอาเลย
บอกเพิ่นหายโลด
โอ้ยทางมันจิขาด ปลาบึกก็มีตัวน้อยตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่ก็สามสิบประมาณสามสิบกิโลถือว่าเห็นในขึ้นมาครับ อยู่ฝั่งทั้งผล ตัวตัวเมื่อกี้นี่ประมาณยี่สิบกิโล ได้อยู่ครับผม ปลากำลังว่องเลยซ้ำนะ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นปล่อยห้าสิบตัวครับผมปลาบึกตัวใหญ่ ว่าเอาเขาฟังก็มีครับผมเพิ่นลามมาอยู่น้ำแพร่เพิ่นพุ่นครับผมสองสามเจ้า สามเจ้าสี่เจ้าครับผม เห็นขาดอยู่ฟังกับสอง ขาดอยู่แพร่กับสองคือกันครับผมมันขาดแห เบิ่งปลาใหญ่ครับผมประมาณยี่สิบกิโลได้อยู่ครับผมตัวนี้ เออ ปลาบึกครับผม ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีครับผมอยู่ฝั่งพุ่นได้ประมาณ สามสิบกิโลได้อยู่ครับผม ตัวนี้ประมาณยี่สิบ ปลาบึกครับผมพันใหญ่ครับ ปลาห้าปีครับ ลงปลาการกุศลครับผม บ้านนางงามตำบลไชมูล อำเภอน้ำพองครับ ผู้หมานกับหมาน ปลาน้อยบ่ค่อยมีครับผมพี่น้อง มันก็ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ก็บ่หลายตัวครับผมเป็นปลาบึกปลาน้อย ก็สิถือปลาบึกนั่นตัวอะไรกินเบิด ผู้หมานก็หมานอยู่ครับผมผู้ใดปลาใหญ่ก็ดีไปครับผม คนยังหลายอยู่เด้ครับผมยังเต็มน้ำอยู่ปลาก็ยังหลายครับผม ปลาบึกยังหลายเพราะว่ามันขาดแหคนไปหลายหลายเจ้าอยู่ครับผม ปลาบึก กรรมการเพิ่นลือดางนะครับผมพี่น้อง คนก็ยังเต็มน้ำอยู่ครับ เต็มน้ำอยู่เลยครับผมปลาก็ยังหลายอยู่ โอเคครับผมพี่น้องขอยุติการนำเสนอเพียงแค่นี้เด้อครับผมขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม